สวัสดีครับ วันนี้ ManU24 นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงฟุตบอลคู่ใหญ่นะที่เพิ่งจบไปนะครับ ก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศของฤดูกาล 2023-2024 นะก็ได้ทีมคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับ ก็ศึก UCL รอบชิงปีนี้นะครับ จัดกันที่สนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจากเยอรมันพบกับเรอัลมาดริดจากสเปน เกมนี้ 2 ทีมก็จัดชุดใหญ่เลยนะครับ ฝั่งดอร์ทมุนด์ก็มีผู้รักษาประตูนะครับ เกกอร์โคเบลนะกองหลังแบ็คขวาจูเลียนไลเออร์สัน แบ็คซ้ายเป็นเอียนมาสเซน เซนเตอร์ นิโก้ชลอตเตอร์เบกคู่กับมัสฮุมเมล กองกลาง 3 คนมียูเลนบลันต์เอมเลจาน แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ ตัวรุกนะครับ ปีกขวาเป็นเจดอนซานโช ปีกซ้ายเป็นคาริมาเดเยมี่ แล้วก็กองหน้าเป็นนิคลาสฟูครุก ส่วนเรอัลมาดริดวันนี้ไม่มีอังเดลูนินประตูที่มีการป่วยนะ วันนี้ก็ใช้ตีโบกุกตัวลงเฝ้าเสา แบ็คขวาเป็นดานี่คาบาคาว แบ็คซ้ายเป็นเฟอร์รองเมนดี้ เซนเตอร์อันโตนิโอรูดิเกอร์กับนาโชเฟรนเดส กองกลาง 3 คนมีเฟเดริโกบาเบเด เอดูอาโดคามาวิงกา แล้วก็โทนี่โครส ส่วนทางเกมลุกเนี่ยใช้จูดเบลลิงแฮมเล่นเป็นเหมือนหน้า false nine นะครับ แล้วก็ข้างบน 2 ตัวเป็นวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโกเล่นเป็นตัวริมเส้นแต่ว่ามีอิสระสามารถหุบเข้ามาเล่นตรงกลางหรือเล่นด้านข้างก็ได้นะครับ ก็เริ่มเกมมาครึ่งแรก ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีนะครับ พยายามครองบอลแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ กลายเป็นดอร์ทมุนด์ที่มีจังหวะลุ้นสวนกลับสวยๆหลายครั้ง มีโอกาสยิง แต่ว่าก็ติดตีโบกุกตัวนะครับ วันนี้เหนียวมากช่วยเซฟให้ทีมได้เยอะ ก็เลยทำให้ครึ่งแรกเนี่ยเรอัลมาดริดยังไม่เสียประตูนะครับ ก็ยังเสมอกับดอร์ทมุนด์อยู่ 0-0 พอครึ่งหลังเนี่ยเรอัลมาดริดที่เมาหมัดมากในครึ่งแรกเนี่ยกลับมาตั้งหลักได้ แล้วก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับ จนที่ 74 ราชันชุดขาวออกนำ 1-0 จนได้นะครับ เป็นจังหวะเตะมุมทางฝั่งซ้ายโทนี่โครสเปิดมาให้กับดานี่คาบาคาวนะครับแบ็คขวาเนี่ยวิ่งสลัดตัวประกบแล้วก็โขกเข้าไปให้ราชันชุดขาวนำก่อน 1-0 จากนั้นครับนาที 83 นะครับเรอัลมาดริดมาได้ลูก 2 เป็นความผิดพลาดของเอียนมาเซนนะครับแบ็คซ้ายดอร์ทมุนด์จ่ายบอลขวางสนามไม่ดีนะครับจ่ายไปให้จูดเบลลิงแฮมเฉยเลยนะครับแล้วก็จูดเนี่ยจ่ายต่อให้กับวินิซิอุสจูเนียร์ยิงเข้าไปไม่พลาดมาดริดนำ 2-0 นะช่วงท้ายเนี่ยดอร์ทมุนด์ส่งบอลเข้าประตูไปได้ด้วยนะครับจากนิคลาสฟูคุกแต่ว่า VAR บอกว่าเป็นลูกล้ำหน้าก็เลยไม่ได้นะครับจบเกมเรอัลมาดริดชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองเป็นสมัยที่ 15 แล้วต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับทีมเรอัลมาดริดถ้วยนี้เนี่ยเข้าชิงแล้วเขามักจะไม่พลาดนะครับหลังเกมนะครับคาร์โลอันเชลติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดนะครับเขาก็ยอมรับว่าผลงานครึ่งแรกลูกทีมเนี่ยเล่นได้น่าผิดหวังมากเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากๆมากกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้เสียอีกเพราะเราต้องอดทนอย่างหนักในครึ่งแรกอันเช่ก็เสริมว่าครึ่งแรกเนี่ยไม่ชอบระดับการเล่นเลยเสียบอลบ่อยเกินไปเสียในจุดที่ไม่ดีเลยปล่อยให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยได้เล่นตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการโดนเปลี่ยนเกมแล้วก็โดนจังหวะสวนกลับแต่ครึ่งหลังเนี่ยทีมเสียบอลน้อยลงเล่นได้ดีขึ้นตอนนี้รายละเอียดทุกอย่างไม่สำคัญแล้วเพราะว่าทีมชนะแล้วนะส่วนเกร็ดเล็กๆหลังเกมนะครับก็มีหลายเรื่องให้พูด อย่างเช่นเคสของโทนี่โครสกองกลางทีมชาติเยอรมันนะครับนี่คือนัดสุดท้ายของเขากับทีมเรอัลมาดริดแล้วหลังจากจบแมตช์นี้เขาจะไปเล่นยูโร 2024 กับทีมชาติเยอรมันแล้วก็จะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับสำหรับโทนี่โครสในวัย 34 ปีจริงๆถือว่ายังเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะหยุดเพียงแค่นี้นี่คือนัดสุดท้ายปิดสวยมากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเดี๋ยวต้องไปดูว่ากับทีมชาติจะปิดสวยด้วยหรือเปล่าส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าสงสารสุดๆเลยนะครับก็คือมาโก้รอย มาโก้รอยนี่คือเล่นนัดสุดท้ายกับดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขายังไม่แขวนนะครับตอนนี้อายุ 35 ปีก็น่าจะไปเล่นในลีกอื่นๆอาจจะเป็นในสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วเคยเข้าชิงรายการนี้นะครับแล้วก็แพ้ได้รองแชมป์พอปีนี้เปลี่ยนตัวลงมาทีมเสีย 2 ลูกเลยแล้วก็ได้รองแชมป์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในชีวิตการค้าแข้งเนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่อาภัพสุดๆคนหนึ่งเลยนะครับฟุตบอลโลก 3 ครั้งไม่ได้เล่นเลยมีอาการบาดเจ็บตลอดในชีวิตการเล่นเนี่ยได้แชมป์น้อยเกินไปครับมาโก้รอยได้แชมป์เดเบโพคาว2สมัยแล้วก็ซูเปอร์คัพของเยอรมัน3สมัยนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นรองแชมป์เยอะมากเป็นรองแชมป์บุนเดสลีกา7ครั้งรองแชมป์เดเบโพคาว3สมัยรองแชมป์แชมเปี้ยนลีก2สมัยโอ้โหนี่ต้องบอกว่าผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับมาโก้รอยนะครับเป็นคนที่วาสนาน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เลือกอยู่กับดอร์ทมุนด์เองด้วยนะครับไม่เลือกย้ายไปกับอยู่กับบาเยิร์นหรือทีมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาพูดถึงเจดอนซานโชกันหน่อยนะครับนักเตะที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ก็ลงเล่นไป 87 นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนออกเกมนี้ก็ถือว่าซานโชเล่นพอได้ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำความอันตรายอะไรเท่าไหร่เนี่ยครับมีสถิติขึ้นมาก็เลี้ยงบอลแค่1ครั้งเองนะครับโดนปิดทางเลี้ยงแล้วก็อาจจะกล้าได้กล้าเสียน้อยไปหน่อยผ่านบอล31 ครั้งดวลชนะ2ครั้งนะครับแล้วก็ดวลแพ้1ครั้งเอาบอลกลับมา3ครั้งนะครับก็สถิติตัวเลขถือว่าค่อนข้างน้อยเกมนี้เซดอนซานโชก็รอดูอนาคตนะครับว่าจบเกมนี้เนี่ยเขาหมดสัญญายืมตัวกับดอร์ทมุนด์แล้วจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจะเอายังไงต่อจะยังเล่นกับแมนยูไหมหรือว่าจะถูกปล่อยยืมมาดอร์ทมุนด์อีกปีหรือจะไปที่ไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตส่วนการคว้าแชมป์ของเรอัลมาดริดนะก็เป็นสมัยที่15แล้วโอ้โหเยอะที่สุดของทุกทีมเลยนะครับอันดับ2เนี่ยเอซีมิลานได้7สมัยครับอันดับ3เป็นไบเยิร์นมิวนิกกับลิเวอร์พูล6สมัยบาร์เซโลนาอันดับ4 5สมัยแล้วก็อาแจ็คอันดับ5นะครับได้ไป4สมัยอีกนานครับกว่าจะมีทีมตามเรอัลมาดริดทันแล้วก็พวกเขาได้แชมป์อยู่แบบนี้เนี่ยโอ้โหใครจะไปตามทันนะครับส่วนคาร์โล อันเชลอตตินี่ก็สุดยอดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่5แล้วนะครับเคยได้กับเอซีมิลาน2สมัยแล้วก็มาได้กับเรอัลมาดริด3สมัยถือเป็นกุนซือที่สุดยอดจริงๆเนี่ยครับแชมป์เยอะแยะมากมายไม่ว่าที่จะไปคุมทีมไหนก็ได้แชมป์กันทั่วหน้านะครับรวมแล้วเนี่ยเขาได้ถ้วยแชมป์จากการคุมทีม28ถ้วยนะครับเก่งมากๆไม่ว่าฟุตบอลจะผ่านไปยุคไหนเขาก็ไม่เคยตกยุคปรับตัวแล้วก็พาทีมที่คุมประสบความสำเร็จได้ตลอดนี่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงนะครับ 2023-2024 ส่วนฤดูกาลหน้าเนี่ยยูฟ่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันใหม่ จะปรับระบบเล่นกันเป็นแบบลีกเลย เรียกว่ารอบแรกเนี่ยเจอกันหลายทีมแน่นอน ก่อนที่จะหาทีมเข้ารอบแล้วก็จะเป็นน็อกเอาท์เข้าไปถึงรอบชิง ซึ่งฤดูกาลหน้าเนี่ยลีกเยอรมันกับลีกอิตาลีนะครับจะได้โควต้าถึง 5 ทีมเลย แล้วก็มีอังกฤษ 4 ทีม สเปน 4 ทีม เนเธอร์แลนด์ 3 ทีมลดหลั่นกันไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาว่ากันอีกทีละกันนะครับ นี่ก็คือสรุปนัดชิง UCL นะครับเรอัลมาดริดก็เป็นแชมป์ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบในเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ